คุณจะเชื่อไหมว่าคำดูถูกเพียงประโยคเดียว สามารถเปลี่ยนชีวิตใครคนหนึ่งได้ตลอดไป เรื่องราวนี้จะพาคุณไปสัมผัสกับความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูด เมื่อลูกคุณหนูเย้ยหยันคนธรรมดาแต่กลับไม่ได้คาดคิดเลยว่า สิ่งที่ตามมาจะทำให้เธอต้องเผชิญกับบทเรียนที่สั่นสะเทือนใจจนยากจะลืม อย่ากระพริบตาเพราะความลับนี้จะทำให้คุณต้องคิดใหม่เกี่ยวกับคำว่า คุณค่าในชีวิต ทั้งชีวิตคุณก็ไม่มีปัญญาซื้อรถคันนี้หรอกคำดูหมิ่นจากลูกคุณหนู ฝนโปรยปรายลงมาเบาๆบนถนนลาดยางหน้าโชว์รูมหรูกลางกรุงเทพ กลิ่นน้ำฝนผสมกลิ่นควันไอเสียลอยคลุ้งในอากาศ เสียงเครื่องยนต์ของรถซุปเปอร์คาร์ดังแผ่วๆ จากในโชว์รูมกระจกใส ชายหนุ่มในชุดพนักงานส่งของยืนเปียกปอนอยู่หน้าประตู มือเขาถือถุงพัสดุที่ถูกน้ำซึมจนเปียกครึ่งซอง สายตาเขาจับจ้องไปที่รถสปอร์ตสีแดงสดที่จอดอยู่ภายใน รถคันนั้นเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดมูลค่าหลายสิบล้านบาท เงาสะท้อนจากไฟในโชว์รูมทำให้รถคันนั้นดูเหมือนหลุดมาจากโลกอนาคต เสียงส้นสูงกระทบพื้นกระเบื้องดังกังวานใกล้เข้ามา หญิงสาวในชุดแบรนด์เมหูเดินก้าวออกมาพร้อมกลิ่นน้ำหอมฉุนเฉียว เธอมองชายหนุ่มด้วยสายตาดูถูกก่อนจะหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า คุณมายืนจ้องทำไมรถคันนี้มันไม่ใช่ระดับคุณหรอก คำพูดของเธอเย็นชาเหมือนลมหนาวกลางฤดูฝน เขายิ้มจางๆไม่ตอบอะไร แต่แววตาของเขาไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ หญิงสาวขมวดคิ้วรำคาญที่เขายังยืนอยู่ตรงนั้น ทั้งชีวิตคุณก็ไม่มีปัญญาซื้อรถคันนี้หรอกค่ะ น้ำเสียงของเธอเปลี่ยนไปด้วยความดูแคลน สายฝนยังตกต่อเนื่องแสงไฟสะท้อนหยดน้ำบนเสื้อชายหนุ่ม มือของเขาเอื้อมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบา ฮ่าฮ่า ภายในไม่กี่นาที ชายในชุดสูทสีดำสนิทเดินออกมาจากด้านใน พนักงานทั้งหมดในโชว์รูมหันมาทำความเคารพ ชายชุดสูทก้าวมายืนข้างชายหนุ่ม พร้อมกล่าวเสียงเรียบ ขอโทษที่ให้รอนานครับ ท่านประธานรถพร้อมแล้วครับ หญิงสาวหน้าซีดเผือดในทันที มือเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่สายตาไล่มองชายหนุ่มอีกครั้ง เขาก้าวเข้าไปในโชว์รูมอย่างเงียบๆ โดยมีผู้จัดการโชว์รูมนำทาง รองเท้าผ้าใบที่เปียกฝนของเขาทิ้งรอยน้ำไว้บนพื้นหินอ่อนราคาแพง ภายในโชว์รูมเงียบลงทันใดเหลือเพียงเสียงฝนกระทบกระจกอย่างแผ่วเบา ทุกสายตาจับจ้องไปที่ชายหนุ่มที่เพิ่งถูกดูถูกเมื่อครู่ เขายืนหน้ารถสปอร์ตคันเดิม มือค่อยๆเอื้อมไปสัมผัสพวงมาลัย สัมผัสนั้นแน่นหนักแน่นและมั่นใจ หญิงสาวยังคงยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น สีหน้าของเธอเปลี่ยนจากหยิ่งทะนงเป็นตะลึงงัน ชายหนุ่มหันกลับมามองเธอเพียงเสี้ยววินาที แววตาเขานิ่งสงบแต่ลึกซึ้งจนหญิงสาวต้องหลบสายตา เขาไม่พูดอะไรสักคำ เพียงแค่เปิดประตูรถแล้วนั่งลงอย่างเงียบเชียบ เครื่องยนต์คำรามต่ำเสียงดังก้องภายในโชว์รูม กลิ่นหนังแท้ภายในรถอบอวลไปทั่ว พนักงานเปิดประตูโชว์รูมอย่างรวดเร็ว รถสปอร์ตค่อยๆเคลื่อนออกไปใต้สายฝนที่ยังคงตกไม่หยุด หญิงสาวยืนตัวแข็งหายใจไม่ทั่วท้อง หัวใจเธอเต้นแรงด้วยความอับอาย ขณะที่รถคันนั้นแล่นผ่านหน้าเธอช้า ฮ่าฮ่า เธอมองแผ่นป้ายทะเบียนที่สลักชื่อตระกูล ซึ่งเธอเคยได้ยินจากข่าวเศรษฐกิจ ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่พึมพำกับตัวเองเบา ฮ่าฮ่า และในวินาทีนั้นเองเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังเธอ เสียงที่ทำให้เธอ เสียงที่ทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว คุณพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้ ชายชราในชุดกันฝนเก่าๆยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยย่นจากกาลเวลา แต่ดวงตาเป็นประกายคมชัดอย่างน่าประหลาด เขามองเธอด้วยแววตานิ่งลึกจนเธอรู้สึกเย็นวาบในอก หญิงสาวอึกอักถอยหลังเล็กน้อย ฝนยังคงตกแต่รอบตัวเงียบอย่างประหลาด ไม่มีเสียงพนักงานไม่มีเสียงรถ มีเพียงสายตาของชายชราที่จ้องลึกเข้าไปในใจเธอ เธอรู้หรือเปล่าว่าคนที่เธอดูถูกเมื่อกี้ น้ำเสียงของเขาเนิบช้าแต่หนักแน่น เคยไม่มีแม้แต่รองเท้าใส่ไปโรงเรียน เธอเบิกตากว้างจ้องกลับไปอย่างไม่เชื่อสายตา ชายชราถอนหายใจแล้วเดินไปหยุดตรงที่ชายหนุ่มคนนั้นเคยยืน เขาก้มลงแตะรอยเปียกจากรองเท้าผ้าใบบนพื้นหินอ่อน ก่อนจะเงยหน้ามาอีกครั้ง เด็กคนนี้เคยแบกลังน้ำแข็งเดินส่งของทั่วกรุงเทพ ตอนเธอนั่งในห้องแอร์เขาเคยนอนข้างถังน้ำแข็ง แต่เขาไม่เคยดูถูกใครไม่เคยตะคอกใส่คนที่ต่ำกว่า เธอกลืนน้ำลายเสียงฝนตอนนี้เหมือนจะดังขึ้นกว่าเดิม แผ่นหลังเธอเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง ใบหน้าที่เคยเชิดสูงบัดนี้กลับก้มต่ำ มือที่เคยถือโทรศัพท์หรูแน่นกลับสั่นจนแทบถือไม่อยู่ ชายชราเดินจากไปช้าๆทิ้งเธอไว้กับความเงียบ รถสปอร์ตสีแดงลับตาไปแล้ว แต่เสียงของเครื่องยนต์ยังดังก้องอยู่ในหัวเธอ รวมถึงเสียงของเธอเองที่พูดออกไปก่อนหน้านั้น ทั้งชีวิตคุณก็ไม่มีปัญญาซื้อรถคันนี้หรอก ตอนนี้คำคำนั้นไม่ใช่คำดูถูกอีกต่อไป แต่กลายเป็นมีดที่กรีดลึกลงในศักดิ์ศรีของเธอเอง และเธอก็รู้ว่าบาดแผลนี้ และเธอก็รู้ว่าบาดแผลนี้จะไม่มีวันสมานได้ง่าย ฮ่าฮ่า มันไม่ใช่แค่ความอาย แต่มันคือรอยแผลจากความเย่อหยิ่งที่พังทลายลงต่อหน้าต่อตา เธอยืนนิ่งท่ามกลางสายฝน เปียกชุ่มทั้งตัว แต่กลับไม่รู้สึกหนาว หัวใจเธอเต้นช้าๆ หนักแน่น เหมือนถูกกดทับด้วยบางสิ่งที่มองไม่เห็น เธอหันมองรอบตัว พนักงานในโชว์รูมไม่กล้าแม้แต่จะสบตา มีเพียงแววตาแห่งความเงียบที่สะท้อนกลับมา เธอรู้ดีว่าทุกคนได้ยินทุกคนเห็น หญิงสาวก้าวออกจากโชว์รูม รองเท้าส้นสูงจมลงในแอ่งน้ำที่ขังอยู่บนฟุตบาท เสียงดังแฉะเบาๆในแต่ละก้าว เธอไม่ได้หันกลับไปมองรถคันนั้นอีก ไม่ใช่เพราะความอับอายเท่านั้น แต่เพราะเธอรู้แล้วว่ารถคันนั้น ไม่เคยเป็นสิ่งที่เธอเอื้อมถึงเลยจริง ฮ่าฮ่า ไม่ใช่เพราะเงิน แต่เพราะหัวใจของเธอ มันไม่เคยยิ่งใหญ่พอที่จะคู่ควรกับสิ่งแบบนั้น สายฝนเริ่มซาลง เม็ดฝนโปรยเบาลงราวกับเห็นใจ เธอเดินหายไปในฝูงชนบนฟุตบาท โดยไม่มีใครจำได้ว่าเธอคือใคร แต่ในใจของเธอ ประโยคนั้นยังคงวงเวียนไม่หยุด ทั้งชีวิตคุณก็ไม่มีปัญญาซื้อรถคันนี้หรอก และเสียงของความเงียบ ก็ดังก้อง และเสียงของความเงียบ ก็ดังก้องอยู่ภายในจิตใจเธอ ราวกับบทลงโทษที่ไม่มีใครได้ยิน นอกจากตัวเธอเอง แสงไฟจากร้านริมถนนวูบไหวสะท้อนในดวงตาที่เริ่มรื้อน้ำ หญิงสาวหยุดเดิน สูดลมหายใจลึก แต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศหนาวเย็นบาดคอ เธอไม่เคยรู้สึกโดดเดี่ยวเท่านี้มาก่อน ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่กลับไร้ใครแม้แต่คนเดียวที่เธออยากมองหน้า เพราะสิ่งที่เธอเพิ่งได้เรียนรู้ ไม่สามารถลบล้างได้ด้วยคำขอโทษง่าย ฮ่าฮ่าหรือแม้แต่เงินมากแค่ไหนก็ไม่อาจซื้อคืนศักดิ์ศรีที่เธอเผลอเหยียบย่ำ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอเปิดค้างอยู่ที่ภาพรถสปอร์ตคันเดิม นิ้วของเธอเลื่อนช้าๆลบภาพนั้นออก เหมือนพยายามลบความทรงจำที่เจ็บปวดไปด้วย แต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ ภาพนั้นจะไม่หายไปง่าย ฮ่าฮ่ามันจะอยู่ที่นั่น ฝังแน่นเหมือนรอยสลักในความทรงจำ และทุกครั้งที่เธอเงยหน้ามองใคร เธอจะต้องนึกถึงสายตานิ่งเฉียบคู่นั้น สายตาของชายหนุ่มที่เธอเคยดูถูก ก่อนจะพบว่าเขาสูงเกินกว่าจะเอื้อมถึง ไม่ใช่ด้วยความร่ำรวย แต่ด้วยความเป็นคนที่แท้จริง ซึ่งเธอเพิ่งเริ่มเข้าใจ และเธอเพิ่งเริ่มเข้าใจว่า คุณค่าแท้ของคน ไม่ได้อยู่ที่แบรนด์เสื้อผ้า หรือรถยนต์ราคาเท่าไหร่ แต่อยู่ที่หลักฐานของชีวิต ที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยสองมือ แม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ แม้จะเคยล้มลงนับครั้งไม่ถ้วน เธอนั่งลงที่ป้ายรถเมล์ ปล่อยให้เสื้อผ้าเปียกฝน ไม่มีใครหันมามอง ไม่มีใครจำได้ว่าเธอคือใครในโชว์รูมหรูเมื่อครู่ ความเงียบรายล้อมเธออีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ความเงียบจากภายนอก เป็นความเงียบในใจ เงียบพอที่จะได้ยินเสียงของตัวเอง เสียงที่ถามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมฉันถึงพูดแบบนั้น คำตอบไม่มี มีเพียงความรู้สึกแน่นอก และเงาสะท้อนของตัวเอง ในกระจกฝ้าจากไอน้ำที่หน้าต่างป้ายรถเมล์ ข้างหลังเธอ มีเสียงรถคันหนึ่งแล่นผ่านอย่างเงียบงัน รถคันนั้นไม่ต้องการเครื่องเสียงอวดใคร เพราะเจ้าของมันไม่เคยต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น เธอหันกลับไปช้า ฮ่าฮ่าแต่รถก็ลับตาไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความรู้สึก เหมือนเธอเพิ่งได้พบใครบางคน ที่เธอควรจะรู้จักให้เร็วกว่านี้ ก่อนที่เธอจะเผลอ ก่อนที่เธอจะเผลอใช้ถ้อยคำที่แหลมคมยิ่งกว่ามีด บาดคนอื่น ทั้งที่คนคนนั้นไม่เคยทำอะไรผิดเลย เธอกอดตัวเองแน่น รู้สึกหนาวเย็นยิ่งกว่าฝน ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะความจริงที่เพิ่งตระหนัก ความเย่อหยิ่งที่เคยห่อหุ้มเธอไว้ มันเปราะบางยิ่งกว่าที่เธอคิด พังทลายลงในพริบตา เมื่อกระทบกับความเงียบสงบของคนที่เธอเคยเหยียดหยาม น้ำตาเม็ดแรกหล่นลงบนฝ่ามือ เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าร้องไห้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ บางทีมันอาจเป็นน้ำตาที่หลั่งเพื่อขออภัย แม้จะไม่มีใครฟัง บางทีมันอาจเป็นบทเรียนที่เธอจะไม่มีวันลืม บทเรียนที่ไม่ได้เขียนในหนังสือเล่มไหน แต่ถูกสลักไว้ด้วยความอับอาย และสายตาคู่นั้น ที่ยังคงตามหลอกหลอน ขณะเธอเหม่อมองถนนเบื้องหน้า รถเมล์คันเก่าคันหนึ่งแล่นเข้าจอด เสียงเบรกเอียดเบาๆปลุกให้เธอลุกขึ้น แต่ก่อนจะก้าวขึ้นไปเธอก็หันกลับมามองถนนอีกครั้ง มองหาเงาของรถสปอร์ตสีแดงคันนั้น ทั้งที่รู้ว่าไม่มีทางได้เห็นอีก เธอก็ยังมอง เพราะในเงานั้น เธอได้เห็นตัวตนใหม่ของตัวเองที่เพิ่งเกิดขึ้นในวันนี้ ตัวตนที่เข้าใจว่า ตัวตนที่เข้าใจว่า การเป็นคนธรรมดา ไม่ได้หมายความว่าต้องด้อยค่า และการมีทุกอย่าง ก็ไม่ได้แปลว่าเข้าใจชีวิต รถเมล์สั่นเล็กน้อยเมื่อเธอก้าวขึ้น เสียงพนักงานเก็บค่าโดยสารเรียกคนข้างหลัง แต่เธอยังคงยืนนิ่งมือจับราวเหล็กแน่น แววตาเธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ฝนยังคงโปรยปราย ล้างฝุ่นควันล้างรอยสกปรกบนถนน และล้างบางสิ่งในใจเธอ บางสิ่งที่ชื่อว่าอัตตา รถเมล์เคลื่อนตัวออกจากป้าย ช้าๆท่ามกลางแสงสีของเมืองที่สะท้อนบนพื้นเปียก เธอไม่รู้ว่าจุดหมายคือที่ไหน แต่เธอรู้ว่าตัวเองกำลังจะเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่ในที่ที่หรูหรา แต่ในที่ที่ใจเธออ่อนน้อมพอจะเรียนรู้ และบางที ในสักวันหนึ่ง หากเธอได้พบชายคนนั้นอีกครั้ง เธอจะไม่พูดอะไรเลย แต่จะมองเขาด้วยสายตา ที่เปี่ยมด้วยคำขอโทษที่ลึกที่สุด และหวังว่า เขาจะมองกลับมา แม้เพียงแวบเดียว เพื่อให้เธอรู้ว่า บางครั้งคนเราก็มีโอกาสได้รับการให้อภัย แม้จะเคยดูถูก แม้จะเคยหลงผิด แต่หากหัวใจยังเปลี่ยนได้ มันก็ไม่สายที่จะเริ่มใหม่อีกครั้ง มันก็ไม่สายที่จะเริ่มใหม่อีกครั้ง แม้ต้องใช้เวลาทั้งชีวิต เธอก็ยอม เพราะตอนนี้ เธอรู้แล้วว่าการมีค่าที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากจำนวนศูนย์ในบัญชี แต่วัดจากความอ่อนโยนในหัวใจ และความถ่อมตนที่กล้ายอมรับความผิดของตัวเอง รถเมล์แล่นผ่านย่านหรูที่เธอเคยคุ้น ตึกสูงระฟ้าแบรนด์เนมระยิบระยับในตู้โชว์ ภาพเหล่านั้นเคยเป็นโลกทั้งใบของเธอ แต่ตอนนี้มันกลับดูไกลเกินไป ไม่ใช่เพราะเธอจนลง แต่เพราะเธอมองมันต่างออกไป เธอนั่งลงริมหน้าต่าง ปล่อยให้แสงไฟจากถนนสะท้อนในดวงตาที่แดงช้ำ ไม่ใช่เพราะฝน แต่เพราะสิ่งที่เธอได้เห็นจากภายในตัวเอง ในมือเธอ โทรศัพท์ยังคงเงียบ ไม่มีข้อความไม่มีสายเรียกเข้า ไม่มีใครสังเกตว่าเธอเปลี่ยนไป แต่เธอไม่ต้องการให้ใครเห็น เพราะการเปลี่ยนแปลงนี้ มันสำคัญพอ ที่เธอจะเก็บไว้เพื่อเตือนตัวเอง เตือนว่าคำพูดหนึ่งประโยค สามารถเปลี่ยนคนทั้งคนได้ ไม่ใช่คนที่ถูกดูถูก แต่คือคนที่พูดมันออกไปด้วยอคติ และเธอคือคนนั้น ตอนนี้เธอกำลังเริ่มนับหนึ่งใหม่ บนเส้นทางที่ไม่มีพรมแดงไม่มีแสงแฟลช มีเพียงหัวใจ ที่เรียนรู้จะก้าวเดินด้วยความเข้าใจในคุณค่าของมนุษย์ ฝนเริ่มหยุดตก ท้องฟ้าเริ่มเผยแสงจางๆของค่ำคืน และเธอก็รู้ว่า และเธอก็รู้ว่า นี่ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง ที่ลึกซึ้งกว่าความหรูหราใด ฮ่าฮ่าบางสิ่งที่เธอไม่เคยค้นพบมาก่อน แม้จะเคยมีทุกอย่างอยู่ในมือ เสียงล้อรถเมล์บดไปตามถนนปิดฝน กลายเป็นจังหวะเงียบ ฮ่าฮ่าที่ประคองเธอกลับมาสู่ตัวเอง เธอหลับตา สูดลมหายใจเข้าเต็มปอด รับรู้กลิ่นละอองฝนที่หลงเหลือในอากาศ มันเย็นสดชื่นและแปลกใหม่ เหมือนหัวใจของเธอในตอนนี้ ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ภาพของชายหนุ่มในชุดเรียบง่าย ยังลอยอยู่ในหัว เขาไม่ได้พูดอะไร แต่กลับสอนเธอในสิ่งที่ไม่มีโรงเรียนไหนสอนได้ สอนด้วยสายตา สอนด้วยความสงบ สอนด้วยการไม่ตอบโต้แม้ถูกเหยียบย่ำ เธอไม่รู้ชื่อเขา ไม่รู้ว่าเขามาจากไหน ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาหรือไม่ แต่เขาได้ฝากบางอย่างไว้กับเธอแล้ว ฝากไว้ในรอยสะเทือนเล็ก ฮ่าฮ่าที่กำลังขยายวง ในโลกของเธอที่เคยแคบเหลือเกิน ขณะรถเมล์ค่อยๆแล่นออกสู่ถนนใหญ่ เธอก็ลืมตาขึ้น มองเห็นแสงไฟจากหน้าร้านริมทาง มองเห็นผู้คนเดินสวนกันด้วยรีบเร่ง และเธอก็เริ่มเข้าใจ และเธอก็เริ่มเข้าใจ ว่าทุกคนต่างมีเรื่องราว ทุกคนต่างมีเส้นทาง บางคนเริ่มต้นด้วยโชค บางคนเริ่มต้นด้วยความลำบาก แต่ไม่มีใครมีสิทธิ์ จะตัดสินคุณค่าของอีกคน จากแค่รูปลักษณ์ภายนอก หรือสิ่งของที่เขาเป็นเจ้าของ ภาพของชายคนนั้นยังชัดเจน รอยยิ้มเงียบๆที่ไม่ใช่การตอบโต้ แต่เป็นความมั่นใจในตัวเองอย่างแท้จริง เธอหลับตาลงอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่เพราะเหนื่อย แต่เพราะใจเธอสงบลง ในความเงียบนั้น เธอได้ยินเสียงของตัวเอง เสียงที่ไม่ตะโกน ไม่เย่อหยิ่ง ไม่สั่นด้วยความกลัวหรืออาย แต่เป็นเสียงของใครคนหนึ่ง ที่กำลังจะเติบโตขึ้นจริง ฮ่าฮ่า ในที่สุด เมื่อรถเมล์จอดเทียบท่าที่ปลายทาง เธอลุกขึ้น ถือกระเป๋าของตัวเองแน่น พร้อมเดินลงไปในคืนที่เต็มไปด้วยแสงไฟ ไม่ใช่เพื่อหลีกหนีอดีต แต่เพื่อเริ่มเขียนชีวิตบทใหม่ ด้วยมือของเธอเอง และเธอสัญญากับตัวเองว่า หากวันหนึ่ง มีใครพูดกับเธอด้วยคำที่เธอเคยใช้กับเขา เธอจะไม่ตอบโต้ แต่จะยิ้ม แล้วเดินจากไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เหมือนที่เขาเคยทำกับเธอ เพราะนั่น คือพลังของคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง ฝนหยุดตกแล้ว ท้องฟ้าเปิดกว้างเผยให้เห็นดาวพราวระยับ หญิงสาวก้าวลงจากรถเมล์ สายลมเย็นพัดผ่านพัดใบหน้าเธอเบา ฮ่าฮ่า เธอมองไปข้างหน้า รู้สึกได้ถึงความสงบในใจที่เพิ่งค้นพบ แม้โลกนี้จะยังเต็มไปด้วยความไม่สมบูรณ์แบบ แต่เธอก็พร้อมจะก้าวเดินด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม เธอจะไม่ลืมบทเรียนจากสายตาเรียบง่ายนั้น สายตาที่สอนให้รู้คุณค่าที่แท้จริงของคน และในคืนนี้ ใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว หญิงสาวยิ้มออกมา ด้วยความหวังและความเข้าใจที่สดใหม่ เส้นทางของเธออาจยังอีกยาวไกล แต่ตอนนี้เธอพร้อมจะเดินไปด้วยความอ่อนโยน และความเคารพในทุกชีวิตที่พบเจอ เพราะในที่สุด เธอได้เรียนรู้ว่า ความใหญ่โตที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากสิ่งที่ครอบครอง แต่คือหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา และความเป็นมนุษย์ที่แท้จริง